เฮ้ย ได้แล้วเนี่ย ว้า
ว้า
แกะกล่องของเล่นจากงานเซลล์300 บาท จะเป็นยังไงไปดูกัน โอเคเดี๋ยวไปดูกัน
ไปเลยแกะกันเลย
ปึ๊บปึ๊บอ่าโอ้โห
ยังโอเคอยู่ไหมข้างใน
ผมประกอบเยอะเลย
โอ้ยข้างในยังโอเคอยู่เลย
เออ เนี่ย
ก็ดูดีนะ
ก็โอเคอ่ะ ก็ไม่ได้ดูไม่ได้เสียไม่ได้หักไม่ได้อะไร
ใช่ไหมเพราะเห็นสภาพกล่อง อ่า
เนี่ย มันก็ใหม่ๆอยู่แต่เพียงแค่กล่องไม่กล่องมันไม่สวยแค่นั้นเอง
อ่า ได้ไดโนเสาร์มากี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไดโนเสาร์อีกแล้วครับ <laughs> มาสองคัน
ไปซื้อมาเพิ่มได้
ใช่ อันนี้อะไรเนี่ยทำไมมีพวงมาลัยด้วย
มันจะเป็นที่บังคับเปลี่ยนเลน
เหรอ อ๋อ
เอ่อ มันจะมีจุดเปลี่ยนเลนอยู่ว่าจะให้วิ่งเลนไหน
อืม
ใส่ถ่านปุ๊บ มันเป็นที่ปล่อยตัวรถเนี่ย
อืม
เปิดปุ๊บ
อื
อ๋อ
มยังใช้ได้
ได้คุ้มดิ
อุ้ย
สามร้อยบาท
สามร้อย
อย่างคุ้ม
Are you excited I I
เข้าไปเข้าไปใส่เข้าไป
One, two, three, go!
ว้าวว้าวเฮ้ย
ว้าว อุ้ย
เดี๋ยวเอาเอาทางทาง
เปิด
ว้าว เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยได้คันแดงได้หลายรอบเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยคันแดงไม่หยุดครับ
ไอชอบไหมครับ
ชอบตา
ชอบจ้าชอบไหมโอ้เล่นรถมันเลยไอ
บายบายแล้วขอบคุณที่ดูดูคลิปนะคะ
บายบาย
ถ้าอยากดูคลิปนี้อีก ก็ติดตามช่อง ChocoDiary ก็ได้นะคะ
ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
โอ้
ตันอ้อม
ยนะไอ้ไอ้ยังอยู่ข้างในอยู่
จะไม่ตัน
ยัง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 เออ